สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวของนะครับอ่าวันนี้ผมจะมา ทำสีฝาถังน้ำมันนะครับเวฟร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับสีเดิมนะครับสีเดิมคือสีดำนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็น สีสนิมนะครับอ่าสีสนิม เดี๋ยวคราวนี้เราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ครับผมใช้กระดาษทรายเบอร์หกร้อยนะครับฉีกมานิดหน่อยนะครับ นี่ครับแล้วก็ทำการขัดได้เลยนะครับ